กันดี เนี่ย จะสูญเสียพ่อไปและพี่นิกกี้เนี่ยก็เหมือนเป็นยาใจชั้นดีเลยก็ว่าได้ล่าสุดทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวไกลถึงทะเลหัวหินเลยนะจ๊ะและต้องบอกเลยนะคะว่าได้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยน้ำทะเลที่ว่าเค็มเนี่ยจืดสนิทไปเลยนะคุณนะกลายเป็นว่าน้ำทะเลหวานไปเลยที่คุณบอกไปจริงๆใช่แล้วค่ะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาควงกันไปพร้อมกับน้องทิกเกอร์นะคะเก็บกระเป๋าไปพักผ่อนรับลมชมทะเลหัวหินกันแบบอบอุ่นอบอุ่นและคลิปนี้ดูทีท่าว่าจะสวีทหนักมาก
ใช่ค่ะ อืม หวานไปเลย โอ้โฮ ควงสองหนุ่มเลยนะ ค่ะ
เห็นได้ชัดจากภาพที่ฝ่ายหญิงโพสต์แบบรัวๆลงบน Facebook น่ารักมุ้งมิ้งเหมือนย้อนกลับไปในวัย
อา
14 เลยก็ว่าได้นะคะเห็นแบบนี้แล้วแฟนคลับก็เบาใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของหนุ่มศรรามกลับมาค่อยๆสดใสขึ้นอีกครั้ง
อืม ค่ะ
และนอกจากความหวานจนทะเลจืดแล้วก็ยังเต็มไปด้วยความอบอุ่นเพราะน้องทิกเกอร์ก็อยู่เคียงข้างคุณแม่แถมยังดูเข้ากันดีกับหวานใจของคุณแม่อีกด้วยนะคะ
อื มเอาสิ
ต้องบอกว่าเป็นคู่รักในวงการบันเทิงอีกหนึ่งคู่นะคะที่แฟนคลับเนี่ยโอ้โหตามลุ้นตามเชียร์กันห่นักมากแล้วต้องบอกว่าเวลานี้นะจุดนี้เนี่ยอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับกำลังใจคนข้างๆอย่างพี่นิโคลแล้วนะคะที่สำคัญยังมีน้องทิกเกอร์เพิ่งจะบิน่ไปเรียนอังกฤษแต่พอ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช บินกลับมา
มีเหตุการณ์แบบนี้ก็บินกลับมาให้กำลังใจพี่หนุ่มกับคุณแม่ด้วยนะคะ
อืม โอ้โฮเห็นแบบนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่ามันเป็นภาพที่ค่อนข้างจะอบอุ่นหัวใจมากอะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้สึกเหมือนๆกับเรานะคะก็เห็นพี่หนุ่มมีรอยยิ้มได้แบบนี้เราก็ดีใจอา
อบอุ่นมากเนาะ นะ ใช่คือต้องบอกว่าเป็นการกลับมายิ้มได้แบบอีกครั้งหนึ่งของพี่หนุ่มนะคะหลายๆคนก็ยังเป็นห่วงอยู่แต่ตอนนี้หายห่วงได้เลยนะคะเพราะพี่นิกกี้เขาดูแลเป็นอย่างดีเนาะ
อืม ค่ะ จ้ะ แอบแบบเมาท์นิดหนึ่งพี่หนุ่มเหมือนตอนอัลบั้มแบบออกแรกๆเลยอะ
โอ้ยุคที่เขาแสกผมแสกกลาง
ใช่ไหม กลับมาหน้าเหมือนเดิมเลยเออ
พี่นิกกี้ก็เหมือนกันดูหน้าเด็กนะคนมีความรักหน้าเด็กอ่ะก็แบบนี้แหละ
ใช่ อะเอาผ่านไปมาดู